สวัสดีครับ วันนี้ก็ได้ถ่านหรือว่าแบตเตอรี่ รีโมท นะครับรีโมทแบตหมดเราจะมาเปลี่ยนแบต รีโมท ครับ ก็ไม่ยากครับง่ายๆนะครับ ก็เอากุญแจออกนะครับก็เปิดสวิตช์นี่เอากุญแจออก นะครับ กุญแจออกนะ ถอดออกแล้ว นะครับแล้วก็ เอาไขควงมานะครับ นี่ผมเปิดแล้วนะครับนี่ เปิดไปแล้วนะครับไขควงมาแล้วก็มาแงะตรงนี้นะครับแล้วก็บิด อย่างนี้นะครับ ก็แกะออก นี่นะครับแกะออกงี้ แล้วก็ดูรุ่นแบตนะครับ โค้ดของแบตก็จะเป็น CR2032 อันนี้เป็น รีโมทของ XL7 ก็น่าจะเหมือน Swift นะครับน่าจะเป็นโค้ดแบตเดียวกัน นะครับ ส่วนวิธีเอาแบต ออกก็มันก็จะมีช่องว่างตรงนี้นะครับมีช่องว่างตรงนี้แล้วก็ สอดเข้าไปงัดขึ้นอย่างนี้นะครับงัดขึ้นอย่างนี้ก็จะหลุดแล้วนะครับแล้วก็แบตออก นะครับออกอย่างนี้ นะ เวลาเอาเข้าก็เอาเข้า ทิศทางเดิมนะครับ ก็จะเอาเข้างี้ สอดเข้าเหมือนเดิมนะครับตำแหน่งเดิมแล้วก็กดลงไป ก็เข้าแล้ว นะครับ ทีนี้เราก็มาเทสใช้งานได้ไม่ได้นะครับ เราก็มากดดู ก็จะมีไฟขึ้นนะครับก็ถือว่าใช้งานได้ ครับ อย่างนี้นะครับแล้วก็ประกบ ฝาหลังเข้าเหมือนเดิมนะครับ ก็จัดระเบียบ ให้เข้าล็อกนะครับ จะได้เข้าล็อกแล้วก็กดลงไป ครับ แบบนี้นะครับเข้าแล้ว ครับ ไฟขึ้นเหมือนเดิม แล้วก็เสียบกุญแจเข้าไป ไม่ใช่ก็ดูทิศทางนะครับ เป็นอันเรียบร้อย ง่ายๆครับแค่นี้ง่ายๆแต่ก็เลือกซื้อแบตเตอรี่ให้ตรงรุ่นนะครับไม่งั้นจะใส่กันไม่ได้ ก็ สำหรับเปลี่ยนแบตเตอรี่รีโมทรถยนต์ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ